พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า ฝ่ายหน้ารวม หก คน เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ พระบรมราชโองการประกาศเรื่องพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า มีเนื้อหาว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า ฝ่ายหน้าจำนวน หก คน ดังนี้ ทุติยาจุลจอมเกล้าวิเศษ ฝ่ายหน้า หนึ่งพันตรีทนพันธุรพันธ์ ทุติยาจุลจอมเกล้า ฝ่ายหน้า หนึ่งพันตรีธีรดุลเดือนหงาย สองพันเอกปฏิเวศไม้สน ตติยาจุลจอมเกล้าวิเศษ ฝ่ายหน้า หนึ่งนายอัดพงษ์เกิดเกียรติพงษ์ ตติยาจุลจอมเกล้า ฝ่ายหน้า หนึ่งนายเทิดพลวงศ์วานิช สองพลตรีมานพลอยเมฆ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกาศณวันที่ สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่ เก้า ในรัชกาลปัจจุบัน